ทองสำราญสอนสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ยามเบ็ดกบครับผมเก็บเบ็ดกบพอครับบัดนี้ได้เวลาแล้ว คืนนี้ก็ได้ถือว่าหลายตัวเติบอยู่ครับได้สิบสามสิบสี่สิบห้าตัวเลยละ อ่ะตอนเช้ามาลุ้นกันครับสิได้หรือบ่ได้ เมื่อคืนนี้หลังนี้ก็ทำงานนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ บ่ถือครับ โอ้หอยมากินอยู่ครับ หอยตีอยู่ เขาเพิ่นก็งามงามครับ ใส่ละแล้วก็นี่ใส่ บ่ถือครับ มาแล้วครับตัวแรกครับผมบ่ต้นต้นอยู่บ่ครับกบน้อยครับ ไอตัวที่มันเต้นออกจากมันขึ้นนี่แหละครับเนี่ย กบน้อยครับตัวแรกของเช้านี้ครับ โอ้หน่อยก็หน่อยครับพอ เออเอาดีกว่าไปได้ครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงกันครับผม อ๋อ โอ้ยวายวายอยู่ครับอยู่นี่สามหลังวะโอ้โห เออ เอาอีกสองหลังนี่เป็นไงครับนี่ หลังนี้บ่ถือครับ หลังนั้นเด้ หลังนั้นก็บ่ถือครับ เอา เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยตัวที่สองครับของเสานี่ ถือว่าหมานครับผมสองตัวแล้ว กำลังวดีวายนี่สามหลังอยู่มุมนี่แหละครับนี่วายวายอยู่ หกโมงแล้วครับ มีบ้านประกาศแล้ว อันนึงอยู่นี่ครับเนี่ย โอ้ติดเลยเดี๋ยวมาไก่คือไม่เห็นเนาะ กบหน่อยครับ เห็นบ่น่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว กบหน่อยขึ้นนิ่งเนี่ยมันตายเอาดิ โอ้บ่ตายครับโอ้ที่ปล่อยครับตัวนี้ครับน้อยโคตรครับนี่ จะปล่อยมันครับตัวนี้ครับ ปล่อยมันครับให้มันให้มันยีกันครับค่อยมากินมัน ไป สองหลังข้างหน้านี่ก็เป็นทึกเป็นถือครับเนี่ย งุ้มถึงหน้านะครับเนี่ย บ่ถือครับ เห็นไหม สี่เดือนยังไม่ได้ตายครับผม ดิ้นอยู่แล้วกี่เดือนนะทนขนาดครับกี่เดือนนะ นี่ โอ้ ถือบ่หลังเนี่ยครับเมื่อคืนนี่ก็ตามตามตามอยู่นี่เมื่อคืนนี่ครับเนี่ย นี่ครับ บ่ถือครับเนี่ย หลังนั้นดิ แล้วนี่ก็เป็นตะถือเป็นตะถือครับนี่ นี่ก็บ่ถือครับผม ครับผมก็สรุปผลงานของเขารอบนี้นะครับ <laughs> เป็นห้าสิบลังครับตอนเช้ากะ ได้กบสามตัวครับผมปล่อยไปตัวนึงครับผม ถือว่าประมาณปันไดครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปมันๆก็คลิปเมื่อคืนนี้นะครับผมไปเบิ่งได้ครับผมลงไปเรียบร้อยแล้วครับ คลิปก้อนนั้นแหละครับผม คืนนี้มันขนาดครับเมื่อคืนนี่กะโอ้ นี่ตัวความงามครับผม ตรงนี้ก็มีสองตัวสามตัวครับ แต่แต่เช้ากับประมาณปันไดครับผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าสิครับผม จังใดกะขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมรับฟังวิดีโอก็ฝากครับผมทองสนานสอนครับกดติดตามกดกระดิ่งกดติดใจไว้ให้นะครับผมจังใดกะที่เฮ็ดคลิปออกให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้กะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ